วานาอีプナット
โห ผมไม่กิน
เหรอ
ผมเคยกินแล้วมันเหม็น
เหรอ
เออ
แต่ผมทำให้อร่อยอร่อย
จริงไหมเนี่ย
จริงกินนัตโตใจนี้นะ
อืม
อ๋อ
เอ้ย
เต็มคำ
เออ
เต็มช้อนหน่อยเดี๋ยวตักเต็มช้อนหน่อยเออ
เออหนึ่งสองสาม อึ๊บ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนของผมนะครับ
บ อืม โอ้
นั่นก็คือคุณอาสุจิ
โอ้ยไม่ใช่อะซูจินะ
อ้าวแล้วคุณชื่ออะไรอ่ะ
Hanazumi
ขอโทษทีครับจำผิดคน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้ผมจะพาคุณ Hanazumi นะครับ
อืม
ไปร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ที่ที่สุดในโลก
หรือใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยครับ ผมการันตีเลยว่าร้านนี้ใหญ่ที่สุดครับ
เหรอ
คุณอยากไปไหมครับ
อยากไป
แล้วผมจะพาคุณไป
โอ้
อ่ะตามพวกเราไปกันเลยครับนี
ไปก่า
let's go
โอ้ ใหญ่ที่สุดใน โลกตอนนี้เราจะไปไหนกัน
ร้านอาหาร
ร้าน
ร้านอาหาร
ร้าน
ใช่
ต้นใจตันตันนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอเคโอเคอุ้ย โอ้ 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 โอ้
เอาละครับและตอนนี้นะครับ
โอ้ เออ
ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้มารับชมนะครับและนี่ก็คือ
โอ้
ร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับผมนี้
โอ
่
เอ๊ะต้นไหนวะ
นี่ไงร้านอาหารนั่นไง
อันน่ะเหรอ
เออเข้ามาดิเข้ามาดิ
ต้นไหนเหรอ อันนั้นใช่ไหม
อ่านี่แหละครับผมจะพาคุณอสุจินะครับเอ้ย
อ๋อ Hanazumi
อ่าไปกินอาหารที่
ฮานาซึมิ อืม
อร่อยและรสเด็ดครับผม
โอ้โหนี่นะ
เอ อไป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 
รถเด็ด
เออตามมา
เอ๊ะ
ฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ดี
เอ๊ะ
เอาละครับตอนนี้ผมพาคุณมาถึงแล้วร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วครับเป็นยังไง
ร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหน
นี่ไงร้านถึงแล้ว
นี่เหรอ
ใช่ครับ
คิดว่าคนนี้ไม่รู้จักคำว่าร้านอาหารใช่ไหม
คุณน่ะไม่รู้จัก
เหรอ
ที่ประเทศไทยร้านนี้ใหญ่ที่สุดแล้ว
ใหญ่ที่สุด
เพื่อนๆครับเป็นไงร้านอาหารใหญ่ไหมครับ
อ๋อ
อ่ะมานั่งกินเลยดีกว่า
โอ้นั่นเหรอ
ไอ้น้องเอาผัดเผ็ดปลาไหลที่หนึ่ง
ไม่ต้อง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 
ต้มยำหัวปลาช่อน
ไม่ต้อง ไม่ต้องผมเอามาหั่นแล้ว
เอามาหั่นแล้ว
ใช่
อะไรเอามาหั่นแล้ว
น้องก็ไม่เยอะ
อ่ะน้องเขาจะเอาอาหารมาให้นะ
ไม่ไม่เยอะไม่อยู่ไกลนะ
นี่อย่าบอกนะว่ามีเมนูอาหารมาให้ผมอะ
ใช่ เอ๊ะเอ๊ะ
อยากกินแล้วแหม เร็วๆนะครับคุณ Hanazumi ตื่นเต้นจริงๆเลย
ออกมาแล้วอ๋อ
อ่า บรรยากาศดีๆต้องคู่กับอาหารอร่อยอร่อยอ่า
อ่าใช่
วันนี้คุณเอาอะไรมาให้ผมกินครับ
นี่ครับทัวร์โนอีปุนาโต
โห เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
นัตโตะ
นัตโต
ผมไม่กิน
เหรอ
ผมเคยกินแล้วมันเหม็น
เหรอ
เออ
แต่ผมทำให้อร่อยอร่อย
จริงไหมเนี่ย
จริง
นัตโตะมันเหม็นจะทำให้มันอร่อยเหรอ
ใช่
ทำยังไง
กินกับอันนี
โอ้ย
้ ส้มตำปลาร้า
โอ้โห
เอ้นี่นี่นี่
คุณ Hanazumi
เออ
อันนี้ก็เหม็น
เออ
ส้มตำปูปลาร้าก็เหม็น
เออ
แล้วมันจะอร่อยยังไงอ่ะ
เมนบวกเมนนะ
อ่ะ
รวมกัน ไม่แมน
เหม็นกับเหม็นรวมกันไม่เหม็น
ไม่เหม็น
โอ้ย
เฮ้ ย ลืมตะเกียบนะ
ฮะ
ลืมตะเกียบ
ลืมอะไรนะ ลืมอะไร
ลืม ลืมตะเกียบตะเกียบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบรรยากาศบ้านๆก็ต้องใช้ ใช้มือ
กินไม่ กินไม่ได้
นี่คุณ Hanazumi ผมจะแนะนำให้เลย
เออ อืม
ปกติคุณกินอาหารที่บ้านคุณน่ะต้องใช้ตะเกียบ
ใช่
ต้องใช้ช้อน
ใช่
บ้านผมไม่ต้อง
เหรอ
ไม่ต้องเสียเวลาไปหาให้มันยุ่งยาก
นี่บ้านบ้านกันเหรอนี่บ้านกันนะ
นี่คือประเทศผม
อ๋อโอเค
รับประทานง่ายๆโดยการใช้มือจกใช้นิ้วจกอืมอร่อยแซ่บอีหลี
อ๋อ เหรอ
เออเอามามามาผมกินยังไงมันก็เหม็นนะไม่อร่อยนะ
อร่อยผมชอบมากเลยนะ
คุณชอบแต่ผมไม่ชอบอ่ะแต่นัตโตะผมกินประจำนะ
ใช่ อ๋อเหรอ
เออนี่กินไม่ได้เหนียวอ่ะ
อ๋อ นั่นไม่ไม่ใช่กองกินนะนี่
นี่แหละครับนี่คือนัตโตะ
อืม อ๋อ ใจหิวนะ โอ้ดูครั้งแรก
ครับ
แม้แต่คนญี่ปุ่นก็ดูครั้งแรก
นะ
กินนัตโตใจหิวนะ อ๋อ
เราบอกแล้วมันไม่อร่อย
อร่อย คือคือวิธีเป็ดอยู่นะวิวิธี วิธีกินเป็ดอยู่ อันนี้ใส่ต้องใส่ซอสนัตโตนะ ต้องใส่อันนี้ก่อน ต้องใส่อันนี้ก่อนใส่อันนี้ก่อน นี่นี่นี่
ใส่แล้วมันอร่อยเหรอ
แล้วก็คนคนคนนะ ใส่ครับ
ใส่
ใส่
ระวัง
อ่า
ระวังมันจะเหี่ย แค่นี้
แค่นี้
อร่อยแล้วเหรอ
อร่อย
ผมไม่เชื่อ
เชื่อ
ผมไม่เชื่อ
เชื่อ
อ่ะคุณลองกินให้ดูก่อน อ่ะร้อนชิบหายด้วยว่ะ
นี่นะ
อือ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ล้างหน้า
ร้านนั่น ร้านนั่น
ล้างหน้านี่ถ้าเกิดร้อน
อ๋อ
ถ้าเกิดร้อนเอาน้ำนี่ล้างนี่
รอ โอ้โห
ชื่นใจไหม
โอ้โหชื่นใจ
สดชื่น
สดชื่นสดชื่นนี่ นี่นะ นัตโตะ นัตโตะกับ
เอาเหี้ยอะไรไหมกูกินเนี่ย
นัตโตะกับส้มตำนะนี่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  อืม โอ้
เป็นไง
อร่อยมาก
Amazing
คนไทยใช่ไหมส้มตำ
ครับ
นัตโตะของประเทศญี่ปุ่น
อ่า
ไทยกับญี่ปุ่น
มา featuring กัน
ใช่เป็นเพื่อนกันแล้วเอ้ย
เอ อแต่มึงอะไม่ใช่เพื่อนกู เฮ้ยเหงื่อออกอะ
ว่าใช่
เหงื่อออก
โอ้
เอ
อืมอืม เออ
เป็นเพื่อนกันแล้ว
อ่าใช่ โอ้ ยังไง
อื้อหือ
ยังไง
พูดได้คำเดียวเลย
อ๋อ
หมาไม่แดก เฮ้ยเฮ้ยอร่อยเฮ้ยอร่อยจริง
อร่อย อร่อยไหม
อร่อยโอ้ยแต่มันเข้ากันดีนะ
อ๋อ ใช่ อร่อยส้มตำปลาร้านัตโตะอร่อย
มันอร่อยก็จริงอะ
อ่า
แต่มันเผ็ด
อร่อย
โคตรเผ็ดเลยอะ
อร่อย
มีอะไรแก้ให้เผ็ดไหม
อ๋อ
มีอะไรแก้ให้หายเผ็ดไหม
อ๋อเอาน้ำไหม
ไอ้ ไอ้บ้ากินไม่ได้
มีผลไม้ด้วย
ผลไม้แก้เผ็ดก็ต้องเป็นเงาะ
ไม่ใจ
มังคุด
ไม่ใจ
องุ่น
ไม่ใจ
แล้วมีอะไรอ่ะ
ทุเรียนเฮ้ เฮ้เฮ้
นัตโตะก็เหม็น
ใช่
ส้มตำปูปลาร้าก็เหม็น
แมง
ทุเรียนก็เหม็นใหญ่เลย่
ใช
อุ้ย
โอ้ยยังไม่ได้หรอนัตโตะแมง
เออ
บวกทุเรียนแมงรวมกัน ไม่แมง
อย่าโกหกผมนะ
เอ
เอ้ยเอามาเอามาเอามา
๊นี่ทุเรียนมงข้าง
เอ้
เอ๊
ไอ้บ้าเขามีแต่หมอนทอง
อ่ะมอนตองมอนตองใช่ใช่ใช่
แหมตลกนะเรา
ดมก่อนดมก่อน
หอมชื่นใจ
อ๋อ
เป็นผลไม้ที่ผมชอบมาก
โอ้ชอบมากอ๋อ
ชอบจริงๆ เพราะว่าผมชอบกินทุเรียน
โอ้ และ กินกับ กินกับนัตโตะนะ
อ่ะคู่กัน
อย่าลืมนะ
อ่ะก็คู่กันอยู่แล้ว
เออใช่ใช่ใช่
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณ Hanazumi นะครับที่
อืม
แนะนำประสบการณ์ใหม่ๆโดยการที่เอานัตโตะมาให้กิน
อืม ใช่
ส้มตำปูปลาร้ามาให้กินและที่สำคัญทุเรียนหมอน
โอ้ย เรีย
ทุเรียนหมอนอะไรนะ
มองกลางเอ้ย
เอ้ยหมอนทอง
อะมอนตอง เฮ้ย โอ้ย กินไม่ใช่กินแค่ทุเรียนนะ
ทำไมอ่ะ
กินกับนัตโตะ
อ๋อ อันนี้เราลองชิมก่อน ลองชิมก่อน
โอเคโอเคโอเค โอ้
อืมเฮ้ย
ชอบไหมนัตโตะชอบแล้วใช่ไหม
เข้ากันดี
อ๋อ
ดูสีหน้าดิ
ใช่ อ๋อ โอ้มัวซุปแล้วมัวซุป
ผมจะบอกให้เลยนะ
อ๋อ
วิธีเนี้ย
อ๋อ
Amazing สุดๆคนไทยเขากินกันแบบนี้
โอ้เหรอ อ๋อ
คนไทยเขากินกันแบบนี้
อ๋อเหรอคนไทยคนไทยปกติกินนัตโตะเหรอ
เนี่ยเพื่อนๆที่ดู
อ๋อ
YouTube อยู่หลายคนอ่ะ
อ๋อ
กินกันแบบนี้
เหรอ
เอาคุณไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
โอ้แสดงว่าเพิ่งมาอยู่เมืองไทยใช่ไหมอ่ะ
หกปีแล้ว
อ่าได้แล้ว
โอ้คุณกินเหรอ
เปล่า มึงอะกิน ช็อตหน่อย
ไก่วะ
ไม่ใช่
ไก่
มึงไอฮาไอ Hanazumi มึงอะกิน อ่ะ อ่ะตามมึงแล้ว
โอ้ ทุเรียนส้มตำปลาร้านัตโตะนะ
อร่อย
อร่อยเคยกินแล้วไหม
ก็กินเมื่อกี้อะที่มึงบอกอะตามมึงแล้วแหละ <laughs> บอกเลยว่า
เออ
อร่อยที่สุดในโลก เป็นไงอ่ะอร่อยไหมล่ะ ไปละกู
เฮ้ย ไปไหน ไปไหน โอ้ย โอ้ย ไม่อยู่คนเดียวโอ้ยไปไหน
วันนี้เราสองคนต้องขอขอบคุณ
อ่า ใช่
พี่ๆที่ให้เราได้ถ่ายทำสถานที่นี้นะครับ
ครับ
อ่ะผมจะพาคุณไปเลยดีกว่า
โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
Hanazumi คุณมีอะไรจะมอบให้กับพี่ที่เขาให้เราถ่ายทำที่สถานที่นี้ครับ
อืม อาหารญี่ปุ่นนะ
ไอ
ของขึ้นชื่อญี่ปุ่นนะ
้ ไอ้ยา
เอ้
ดูสีหน้าพี่ๆเขาดิเขาอยากกินแล้วไอ้
โอ ย
้
นั่นคือ
อ่านานๆกินที่อาหารญี่ปุ่นอืมอ้าวดูกิน
อะไรครับ
นัตโตะ
เอ้ยเคยกินไหมครับเคยกินอาหาร
เคยกินไหมครับ
ไม่เคยไม่เคยเหมือนกัน
ญี่ปุ่นไหมไม่เคยเคยกินไหมครับไม่เคยแล้วพี่
ไม่เคย
อ่าไม่เคยครับ
พี่เคยกิน
ไม่เคยโอเคลองกลับ
อ่า
ลองกลับ
ดูกินเอา
ลองกลับ
แกะเลย
เจอกันเจอกัน
อันนี้เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในประเทศญี่ปุ่น
ใช่ผมชอบมากนะ
เฮ้ย
เต็มเต็มคำเลย
เออ
เต็มเต็มช้อนหน่อยเดี๋ยวตากเต็มเต็มช้อนหน่อยเออ
อ่าอันนี้แพงนะเนี่ยถ้วยพันกว่าบาทนะอ่ะนับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อึ๊บ ผมว่าพวกเรารีบไปจากที่นี่ดีกว่า
อ่า ใช่
ก่อนที่จะโดนส้นตีนไปละ
กลับดีกว่า